กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้เนาะก็เป็นวันจันทร์กลับมาพบกันต่อนะหลังจากที่ไม่ได้ลงแนวทางให้ใน YouTube นะครับแต่ในกลุ่ม ไลน์ สองวันติดนะครับแตกสามตัวนะอ่าวันนี้ YouTube ผมไม่มีเวลาอัดคลิปลงให้นะครับ ก็ติดธุระทางบ้านนะครับทำธุระเสร็จ ก็กลับมาลงให้เหมือนเดิมนะครับโอ้เมื่อวานดีใจกับ เพื่อนในกลุ่ม ไลน์ด้วยนะครับแตกสามตัวสองวันติด <laughs> เมื่อวานเก้าศูนย์สี่นะครับตรงตกวันก่อนศูนย์เก้าสอง ศูนย์สองเก้านะครับ รอบวีโอ้โหแล้วก็เข้ากับทุกกระดานนะครับมีแค่ วี ไอ พี นะครับเมื่อวานไม่มา <laughs> อ่าวันนี้เรามาตามกันดู ตัวเด่นวันนี้นะครับสำหรับนอย อ่ะเด่นทุก นอยนะครับก็คือสาม สี่เอามาดูเฉพาะกิจกันก่อน เฉพาะกิจเด่นอะไรบางคนถามหาตัวนี้เฉพาะกิจก็เด่นสามกับสี่นะครับ แล้วก็ ห้า หกนะครับสาม สี่ ห้า หกอ่ะดูตัวตัวเจาะกันนะครับ ตัวเจาะก็จะมีสาม ห้า สาม หกนะครับ สี่ ห้า สี่ หกนะครับ ที่เด่นนะ สี่ ห้า สี่ หก ก็จะมีสาม สี่อ่ะ ส่วนตัวรองนะครับรองนะวางไปที่ ตรงนี้วางไป สี่ เจ็ดด้วยสักตัวหนึ่งนะครับตัวรองผมวางไปที่อะไรบ้างสาม ห้า สาม หกมีอะไรที่ยังไม่วางบ้าง สาม เจ็ดนะครับสี่ เจ็ดไปแล้ว สี่ ห้านะครับ ห้า หกนะครับ สี่ ห้าวางไปแล้วนะครับตรงนี้ขอขีดทิ้งก็แล้วกัน นะครับสี่ ห้ามีแล้วอ่ะ โอเคจะเลอะหน่อยนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ห้า หก ก็จะมี ห้า เจ็ดแล้วก็ ห้า สองนะครับสิบตัวนะครับอ่ะตัวเน้นของเฉพาะกิจนะครับวันนี้ผมเน้นไปที่ สี่ หกนะครับ สาม หก นะ สี่ หก สาม หก สาม ห้านะครับ อ่ะมาดูของนอยรวมนอยรวมเด่นก็คือสามกับสี่เหมือนกัน เจาะเลยก็จะมี ตัวเลขเหมือนกันหมดนะครับ สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดนะครับ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสองนะครับอ่ะ ส่วน ตัวเน้นนะครับของ นอยรวมนะผมชอบไปที่ สี่เจ็ด สี่หก ห้าเจ็ดนะครับ ห้าสามนะครับต้องมีมานะ แล้วก็ สามหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอ่ะเน้นไปที่ห้าชุดนี้ ส่วนชุดสามตัวแตกนะครับวันนี้ไม่มีศูนย์นะปกติแตกศูนย์นะบ่อยนะ <laughs> วันนี้จะมีอีกป่ะเนี่ยถ้าไม่มี วันนี้ผมวางไปที่ ห้า สี่ หกกับ ห้า สี่ เจ็ดนะครับสำหรับตัวชุดแตกสามตัวนะครับขอให้แตกสามตัวเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้อ่ะคลิปต่อไปก็ไปดูลาวพัฒนานะครับวันนี้ลงเฉพาะกิจให้ก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทางช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ